ครัวบ้านโคกหนองนาเปิดแล้วค่ะ วันนี้พ่อบ้านอยากกินน้ำพริกเดี๋ยวจัดให้เลยนะคะ มีน้ำพริกกะปิกินคู่กับผักบุ้งดองก็มีชะอมทอดไข่กับผัดมะเขือยาวด้วยสวัสดีวันเสาร์เจอกันที่บ้านโคกหนองนาเหมือนเดิมนะคะ
และ สวัส
เมื่อเช้าพี่ลูกชิ้นขับรถไปที่ตลาดหน้าวัดซื้อของมาทำกับข้าวเยอะแยะเลยวันนี้โชคดีหน่อยที่พ่อบ้านบอกว่าอยากกินน้ำพริกก็เลยไม่ต้องคิดอะไรให้ยุ่งยากปลาทูนี่ซื้อมา2ตัว50
วัน
บาทตัวใหญ่ใช้ได้เลยพี่ลูกชิ้นก็จะเอามาอบในหม้อทอดไร้น้ำมันแต่ว่าก่อนอบเนี่ยก็คือจะฉีดสเปรย์น้ำมันมะกอกไปก่อนเมนูที่กำลังทำอยู่นี้ก็คือผักบุ้งดองไม่ได้กินมานานนะคะ
ส่วน
เมื่อก่อนเนี่ยแม่ใหญ่จะทำให้กินบ่อยมาก วิธีทำใช้ของแค่3อย่างทำง่ายมากก็จะมีผักบุ้งนาเกลือแล้วก็มะขามเปียกแต่ว่าพี่ลูกชิ้นไม่มีมะขามเปียกที่มันเป็นก้อนๆนะคะ
แต่
ก็เลยใช้เป็นน้ำมะขามสำเร็จรูปแทน ขยำไปเรื่อยๆจนกว่าตัวผักบุ้งเขาจะนิ่มเข้าน้ำเข้าเนื้อกับเกลือแล้วก็น้ำมะขามเปียก และก็เติมน้ำอุ่นลงไปให้มันพอๆกับผักบุ้งแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเมนูนี้ไม่ต้องดองทิ้งไว้นะคะ
แมว
สามารถกินได้เลยบุ้งดองแบบนี้ทุกคนเคยกินกันไหมคะ
ผัก
ถ้าใครไม่เคยกินลองทำได้เลยนะคะ เอามาจิ้มน้ำพริกกินนี่ก็คืออร่อยแซ่บมากผักบุ้งดองเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวเค็มเวลาเอาไปกินคู่กับน้ำพริกเนี่ยก็จะมีความจัดจ้านแล้วก็เข้มข้นขึ้นน้ำพริกกะปิเราจะชอบให้ออกรสชาติหวานนิดนึงก็เลยจะเพิ่มน้ำตาลจากหล่อฮังก้วยแบบไซรัปลงไปนิดนึงหล่อฮังก้วยในการปรุงอาหารก็มีพี่ๆ
ตัว ตา
FC แนะนำกันเข้ามานะคะ ว่าถ้าอยากจะควบคุมน้ำหนักเนี่ยแนะนำให้ใช้น้ำตาลตัวนี้เลยซื้อน้ำตาลหล่อฮังก้วยมาปรุงอาหารเนี่ยรสชาติเหมือนกับน้ำตาลปกติเลยก็จะใช้น้ำตาลหล่อฮังก้วยตลอดนะคะ
เลย นี่
ไม่ว่าจะปรุงอาหารหรือว่าใส่เครื่องดื่มน้ำมันก็จะใช้เป็นน้ำมันมะกอกยี่ห้อนี้เลยนะคะ
ส่วน
เอาไปใส่ในขวดสเปรย์เวลาทำอาหารเนี่ยก็คือฉีดพ่นเอาเวลาทำอาหารด้วยน้ำมันน้อยๆต้องใจเย็นใช้ไฟอ่อนนะคะ
เวลา
ไม่งั้นอาหารมันจะไม่ค่อยช่วงนี้เราก็จะเริ่มดูแลสุขภาพนะคะลดอาหารหวานมันเค็ม
สุก
แต่อาหารที่ทำกินในแต่ละวันเนี่ยก็คือรสชาติอร่อยเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะเลือกเมนูหน่อยนะคะ ให้เป็นแนวสุขภาพ อย่างเช่นเมนูน้ำพริกก็จะเป็นอาหารที่มีพวกผักพวกปลาเยอะนะคะ แบบนี้ก็คือผ่านเลย อันนี้พี่ลูกชิ้นกำลังทำผัดมะเขือยาวเอาไว้กินกับน้ำพริกนะคะ ก็จะใช้ไฟอ่อนๆน้ำมันน้อยๆค่อยๆผัดไปนะคะปรุงรสชาติแค่ซีอิ๊วขาว ถ้าผัดผักกินคู่กับน้ำพริกแบบนี้แนะนำให้ผัดกับหัวหอมแดงนะคะ เข้ากันแล้วก็อร่อย วันนี้อาหารเช้าตั้งใจทำแบบสุดๆเลยนะคะ อยากจะให้ออกมารสชาติอร่อยแล้วก็เป็นแนวสุขภาพด้วย ตอนนี้คือหิวข้าวมากอยากกินผักบุ้งดองกับน้ำพริกกะปินะคะ อยากกินมาหลายวันแล้วสำหรับใครที่จะทำผักบุ้งดองแบบลูกชิ้นแนะนำให้เป็นผักบุ้งนานะคะ เป็นผักบุ้งกันอื่นเนี่ยมันไม่อร่อย ผักบุ้งดองเราแช่ไว้ในตู้เย็นสักแป๊บหนึ่งเวลาเอามากินคู่กับน้ำพริกเขาก็จะมีความกรอบพริกกะปิรสชาติเปรี้ยวเค็มหวานตัดกับรสชาติผักบุ้งดองที่มันเปรี้ยวๆเค็มๆก็คืออร่อยลงตัวมากคนบอกว่าใช้มะขามอ่อนในการดองผักบุ้งก็อร่อยนะคะ
นับ มี
เดี๋ยววันหลังพี่ลูกชิ้นจะลองทำบ้าง